สวัสดีครับ ผมชื่อนายศุภวิชญ์ วงษ์เนียมนะครับ รหัสนิสิต 62109010055 ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นบทที่ 12 นะครับ การควบคุมมอเตอร์ครับ ชิ้นงานที่ 1 นะครับ เป็นการควบคุมมอเตอร์แบบเซอร์โวมอเตอร์ครับ อุปกรณ์ก็จะมี Arduino Uno R3 เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้ในการประมวลผลของข้อมูลครับ แล้วก็มี Breadboard Small เป็นบอร์ดที่ใช้สำหรับการทดลองของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ต่อมาเป็น Electric Wire นะครับ เป็นตัวนำไฟฟ้าส่งพลังงานครับ แล้วก็มี Potentiometer ครับ เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้ครับ แล้วก็มี Servo Motor นะครับ เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้เพื่อควบคุมการหมุนครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจรที่ผมได้ต่อไว้นะครับผม ก็จะมี Arduino นะครับ มี Breadboard มี Potentiometer แล้วก็มี Servo นะครับ ตัว Servo นะครับ เราไปดูที่ Potentiometer ก่อนเลยนะครับ ตัว Potentiometer นะครับ Terminal ที่ 1 นะครับ ต่อลงขั้วลบนะครับ แล้วก็ Terminal ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ ต่อลงขั้วบวกครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับ ต่อไปที่ขา A5 นะครับ เราก็ไปดูที่ Servo กันเลยครับผม ตัว Servo ตัวนี้นะครับ Signal ตัวนี้นะครับผม ต่อลงขาที่ 9 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว power ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าที่ขั้วบวกครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ต่อลงกาวเลยครับ นี่ก็ต่อลงกาว ขั้วลบต่อลงกาวนะครับ แล้วก็จะมีตัวขั้วบวกนะครับ ต่อลง 5 โวลต์นะครับผม เราก็จะไปดูโค้ดกันเลยนะครับ โค้ดนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการ sharp include servo ตัวนี้นะครับ เป็นคำสั่งเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมี servo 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 ตัวนี้ก็เป็นชื่อนะครับผม แล้วก็กำหนด int vol เท่ากับ 0 แล้วก็ int potentiometer เท่ากับ a5 นะครับ potentiometer ตัวนี้นะครับ ที่ต่อขาเข้า a5 นะครับ แล้วก็เข้าคำสั่ง void setup นะครับ servo attach 9 9 ตัวนี้ก็คือ servo ที่เราต่อ signal ตัวนี้ไปที่ขาที่ 9 นะครับ แล้วก็เป็น serial begin 9006 นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง void loop นะครับผม ก็จะเป็น wall เท่ากับ analog potentiometer ก็คือตัว potentiometer นะครับ แล้วก็จะมีให้อ่านค่า potentiometer นะครับ แล้วจะมี wall เท่ากับ map คำสั่ง map นะครับ wall 0 ถึง 1023 เป็น wall เป็น 0 ถึง 180 ครับ แล้วก็จะเป็น servo ไว้ตัวนี้นะครับ ไว้ wall แล้วก็จะเป็น serial print in wall ตัวนี้ก็คือตัวแสดงผลนะครับ โดย delay ก็คือ 15 นะครับผม เป็นคำสั่งแสดงผลนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น delay 15 นะครับ เราไปดูผลเลยนะครับ อันนี้คือตัว potentiometer เราปรับไว้สุดนะครับ ซึ่งผลออกมามันเป็น 180 นะครับ เราลองปรับกลับไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น 0 ครับ จะเป็นบอกองศานะ บอกมุมนะครับ เมื่อเราปรับ potentiometer นะครับ ตัว servo ก็จะหมุนนะครับ ซึ่งมุมก็จะอยู่ที่ 0 ถึง 180 ที่เราได้กำหนดค่าไว้นะครับผม โอเคครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับชิ้นงานที่ 1 นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ ตัว Arduino จะอ่านค่าจากตัวต้านทานปรับค่าได้ที่ขา A5 ครับ แล้วเก็บไว้ในตัวแปร wall นะครับ และก็จะแปลงค่าจาก 0 ถึง 1023 ไปเป็น 0 ถึง 1080 จากนั้นจึงจะนำไปควบคุมการหมุนของเซอร์โวมอเตอร์ครับ ชิ้นงานที่ 2 นะครับ การควบคุมมอเตอร์แบบ DC Motor ครับ อุปกรณ์ก็จะมี Arduino Uno R3 เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ใช้ในการประมวลผลของข้อมูลครับ แล้วก็มี Brandboard Small เป็นบอร์ดที่สำหรับการทดลองของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ต่อมาเป็น Electric Wire นะครับ เป็นตัวนำไฟฟ้าส่งพลังงานครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟจำนวน 9 โวลต์ครับ DC Motor นะครับ เป็นตัวรับค่าจาก Arduino มาแสดงผลเป็นการหมุนในทิศทางต่างๆครับ แล้วก็มี Hybrid Motor ครับ L293D เป็นอุปกรณ์ขับเคลื่อนมอเตอร์นะครับ ให้มอเตอร์ทำงานครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจรที่เราได้ต่อไว้นะครับผม ก็จะมีประกอบไปด้วย Arduino นะครับ 1 ตัวนะครับ Brand board นะครับ แล้วก็ DC motor นะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ Hybrid motor นะครับ เราก็จะต่อแบตเตอรี่นะครับ 9 โวลต์นะครับ ต่อตามขั้วเลยครับ ขั้วบวกต่อเข้าขั้วบวก ขั้วลบต่อเข้าขั้วลบนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูที่ DC motor นะครับ ที่ DC motor นะครับ ขา terminal 1 ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อไปที่ output 4 นะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ terminal 2 ตัวนี้นะครับ ต่อไปที่ output 3 นะครับ จากนั้นก็จะมีตัวที่ต่อเข้าไปที่ Arduino 3 เส้นนะครับขาที่เป็นขา 8 ขา 9 แล้วก็ขา 10 นะครับ ก็คือสายสีชมพูตัวนี้สายสีม่วงตัวนี้นะครับ ที่ต่อไปที่ขาที่ 9 นะครับ ก็คือ output 3 นะครับ แล้วก็สายสีส้มตัวนี้นะครับ ที่ต่อไปที่ขาที่ 9 นะครับ ก็คือ output 4 นะครับ แล้วก็สายสีเหลืองนะครับ ที่ต่อไปที่ขาที่ 10 นะครับ ก็คือ output 1 นะครับ ตามลำดับเลยนะครับ output 1 ต่อไปที่ขาที่ 10 output 4 ต่อไปที่ขาที่ 9 แล้วก็ output 3 ต่อไปที่ขาที่ 8 นะครับ จากนั้นก็จะมีตัว power ตัวนี้นะครับ ต่อไปที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็จะมีตัว ground นะครับ ต่อลงกาวเลยครับ แล้วก็จะมีตัว power 2 ตัวนี้นะครับ ต่อไปที่ 5 โวลต์นะครับ โอเคครับ เราไปดูโค้ดกันเลยนะครับ จากโค้ดนะครับกำหนด int motor s นะครับ เท่ากับ 8 int motor c เท่ากับ 9 int motor o เท่ากับ 10 int motor s เท่ากับ 8 ก็คือขาที่ 8 แล้วก็ c ขาที่ 9 o ขาที่ 10 ตามลำดับเลยครับ แล้วก็กำหนด char num เท่ากับ 0 นะครับ เริ่มต้นที่ 0 แล้วก็เป็นคำสั่ง void setup นะครับ pin mode motor s output ก็คือกำหนด motor s motor c motor o เป็น output หมดเลยนะครับ แล้วก็ serial begin 9600 เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กดกำหนด serial print in enter number 0 ถึง 2 นะครับ แล้วก็เข้าคำสั่ง void loop นะครับ if serial available มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ก็คือถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 ก็จะแสดงผลนะครับ num serial read นะครับผม ต่อไป if num นะครับ เท่ากับ 1 อันนี้คือถ้าเท่ากับ 1 นะครับ digital write motor S high ก็คือ motor S ติดนะครับ motor C low motor O ความเร็วเท่ากับ 150 นะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ clockwise นะครับ ถ้ากด 1 นะครับ แล้วถ้าเรากด 2 นะครับ มอเตอร์ S จะดับนะครับ มอเตอร์ C จะติด แล้วมอเตอร์ O ความเร็วก็จะเป็น 150 นะครับ แล้วก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ counter clockwise นะครับ แล้วถ้าเรากด 0 นะครับ มอเตอร์ก็จะมีความเร็วเป็น 0 นะครับ ก็คือ stop ไม่เคลื่อนไหวนะครับ เราไปดูผลกันเลยนะครับ start นะครับ โอเค เราลองกด 1 กันก่อนนะครับ ก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ โอเคครับ ลองกด 2 กันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วเมื่อเรากด 0 นะครับ ก็จะหยุดหมุนเลยนะครับ ก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อเริ่มคำสั่ง DC motor จะหมุนก็ต่อเมื่อต้องกำหนดเงื่อนไขก่อนครับ เมื่อกดเลข 1 DC motor จะหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เมื่อกดเลข 2 DC motor จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา และเมื่อกดเลข 3 DC motor ก็จะหยุดการหมุนนะครับ